ช่วงนั้นรายรับยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากที่อาจารย์หาเองหรือที่ท่านเศรษฐีให้คำแนะนำเช่นท่านได้กล่าวว่าผ้างามเนื้อดีมีสีสดต่างๆที่ชาวเมืองชอบใช้เราต้องซื้อมาจากแคว้นสัปปาซึ่งอยู่ไกลออกไปมากถ้าส่งคนออกไปหาครอบครัวที่ชำนาญในการทำผ้านี้หลายๆครอบครัวแล้วรวบรวมขนส่งมาในคราวเดียวก็จะมีต้นทุนที่ถูกลงหากมานำมาขายที่เมืองนี้ในระยะแรกจากกรนั้นให้ส่งคนของอาจารย์เองไปรวมฝึกทำเองด้วยเพื่อที่ภายหน้าจะได้กลับมาทอผ้าในโรงงานทอผ้าที่อาจารย์จะจัดสร้างขึ้นในภายหลังก็จะทำให้ต้นทุนถูกลงไปอีกโดยเริ่มจากโรงงานขนาดกลางแล้วค่อยๆขยายเป็นขนาดใหญ่ ในอนาคตในตอนนั้นผ้าอย่างดีที่ซื้อขายกันในเมืองนี้จะเป็นที่นิยม และได้รับการยอมรับกันมากแน่นอนเพราะรู้ว่ามีต้นกำเนิดมาจากแคว้นสัปปาเบื้องต้นอาจารย์ตั้งใจไว้ว่าจากรายได้ที่มากมายเหล่านี้จะแบ่งส่วนออกมาใช้ในการตอบแทนคืนสังคมเช่นผู้ที่อยู่ในฐานะลำบากยากจน และได้ดำเนินการไปแล้ว3ประการคือการตั้งโรงงานแจกอานการสร้างสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า และการสร้างบ้านพักคนชราต่อมาอาจารย์ จึงตัดสินใจสร้างสถานศึกษาสำหรับเด็กและสถานศึกษาเพื่อฝึกหัดวิชาช่างต่างๆสำหรับทั้ง เด็กและผู้ใหญ่ให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของแต่ละคนโดยจ้างผู้ชำนาญงานต่างๆมาดำเนินการสอนให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกับคนเหล่านั้น ที่อยากมาเรียนรู้เพื่อจะได้นำไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองได้ในภายหลังเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางอาจารย์จึงไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ในแคว้นอัมมาโดยขอให้พระองค์ทรงรับงานต่างๆที่อาจารย์ได้สร้างไว้เหล่านี้ให้เป็นของส่วนรวมเพื่อการจัดการให้ยั่งยืนตลอดไปโดยยินดีมอบให้ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพร้อมทั้งเงินบริจาคเพื่อสมทบทุนในการดำเนินงานซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยอีก จำนวนหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศว่าอาจารย์เป็นผู้สร้างและมอบให้โดยไม่มีข้อแม้ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนได้สอนไว้ไม่ให้ทำอะไรเพียงเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศถ้าสิ่งที่จะทำเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์แล้ว แม้จะทำไปโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นก็จงลงมือทำเถิดเพราะไม่ว่าจะเห็นความดีหรือไม่ดีถ้าทำไปแล้วจะไม่สามารถปกปิดไว้ได้เพียงแค่ช้าหรือเร็วเท่านั้น ความจริงก็จะปรากฏออกมาให้คนทั่วไปได้รู้และอย่างน้อยตัวเราเองก็เป็นผู้รู้ความจริงอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนอกจากนี้ท่านมักย้ำเตือนไม่ให้ลืมตนหรือทะนงตนจากการ ที่มีคนยกย่องชมเชยอาจารย์ยังคงกระทำตนอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอมาการพูดจาก็สุภาพอ่อนหวานไพเราะระรื่นหูไม่เลือกปฏิบัติดีกับระดับของผู้ที่จะสนทนาด้วยว่ามีฐานะดีหรือยากจนโดยกษัตริย์แห่งแคว้นก็ทรงยินดีที่จะรับไว้แล้ว ดำเนินการต่ออาจารย์จึงนำเงินมาบริจาคให้กับกษัตริย์อีกก้อนหนึ่งเพื่อว่าถ้าพระองค์ทรงเห็นประโยชน์ในการนี้แล้วทรงมีพระประสงค์อยากจะเพิ่มสาขาการให้การช่วยเหลือกับชาวแควันอัมมาในเมืองอื่นบ้างด้านหนึ่งก็จะได้มีการระดมทุนได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีผู้เดือดร้อนได้รับการช่วยเหลือมากขึ้นไปด้วย จากนั้นทำให้แคว้นอัมมาเป็นที่เลื่องลือในชื่อเสียงว่า มีนครแห่งความผาสุกของเหล่าคนยาก และถ้าใครก็ตามที่เดินทางมาถึงแคว้นแล้ว ไม่มีเสบียงหรือเงินก็มาทานอาหารในโรงทานได้แต่ถึงอย่างนั้น ก็มีหลายคนในสภาออกมาแย้งว่าการทำโรงทาน เพราะจะเป็นการก่อให้เกิดการเกียดคอร้านทำให้คิดว่าไม่ต้องทำมาหากิน ก็ไม่อดตายสำหรับอาจารย์เรื่องของโรงทานนั้น ถือเป็นเรื่องปกติที่มีมานานแล้ว เพราะมีเศรษฐีทำกันมาก่อนแล้ว อีกทั้งผู้ที่ไม่เคยตกทุกข์ได้ยากมัก จะไม่ค่อยมีความเห็นใจในความเดือดร้อนของผู้อื่นอาจารย์ก่อนที่จะตัดสินใจ ในการตั้งโรงทานนั้นได้สนทนากับชาวบ้านทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นจำนวนมาก จึงทำให้รู้ว่าความขัดสนขาดแคลนนั้น อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นบางครอบครัวขาดแคลนอาหาร เนื่องจากบิดาหรือมารดาผู้เป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวว่าเกิดเจ็บป่วย ไม่สบาย ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเรื่องแบบนี้สามารถเกิดได้ทั้งคนมีฐานะไม่ดีไปจนถึงผู้มั่งคั่งเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าใน10คนที่มาขอรับอาหารนั้น มีอยู่9คนที่ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ มีเพียง1คนที่เดือดร้อนจริงๆสำหรับอาจารย์การได้ช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ถือว่าสมควรกระทำแล้วเพราะการช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนคนคนนี้จะเห็นค่าของการช่วยเหลือกันมากกว่าผู้ที่ไม่ได้เดือดร้อน ซึ่งสิ่งนี้จะสะท้อนไปถึงว่าการเอื้อเฟื้อเป็นสิ่งที่ควรกระทำในสังคมมนุษย์ เมื่อในอนาคตถ้าคนเหล่านี้เริ่มมีฐานะที่ดีขึ้น หรือตั้งตัวได้แล้ว เขาก็จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเขาเหล่านั้นจะเข้าใจถึงการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ในยามเดือดร้อนเหมือนกับที่พวกเขาเคยได้รับมาก่อนนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งคือคนทั่วไปย่อมมีความต้องการในเรื่องอาหารที่มากน้อยต่างกันอาหาร ที่ให้ในโรงทานนั้นดีพอสำหรับในการ ประทังชีวิตได้แต่ไม่ได้เลิศรสจนใครๆจะยอมละทิ้งการงานลงมาเพื่อมานั่งรอรับการให้ทานท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนเคยกล่าวว่าอุปสรรคและความวุ่นวายต่างๆในชีวิตของคนนั้นเปรียบได้กับลวดลายบนฝาผนังถ้าปราศจากสิ่งเหล่านี้ก็คงเหมือนฝาผนังที่ราบเรียบปราศจากลวดลายเวลามองเห็นก็ไม่มีความรู้สึกใดๆแต่ถ้ามีลวดลายบ้างราบเรียบบ้าง กลับดูน่าสนใจมากกว่านัก จากนั้นไม่นานบิดาก็มีสุขภาพไม่ดีเริ่มหายใจลำบาก และเวลาพูดก็จะเหนื่อยง่าย จึงเรียกอาจารย์มาพบเนื่องด้วยต้องการกล่าวขอโทษเพราะในตอนที่อาจารย์ยังเยาว์วัยกว่านี้ เป็น ผู้ที่มักทำอะไรด้วยความใจร้อน ไม่ระวังมีอยู่สองครั้งที่ของในบ้านเสียหายแม้จะเรียกถามหาว่าใครทำเสียหายก็ไม่มีใครยอมรับแต่บิดากลับเชื่อไปเองว่าตัวอาจารย์เป็นคนทำ จึงได้ลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีกับมืออย่างรุนแรงแม้อาจารย์จะกล่าวว่า ไม่ได้ทำก็ตามต่อมาในภายหลังจึงได้รู้ว่าเป็นคนอื่นทำแต่บิดากลับไม่ได้กล่าวแก้ไขใดๆเรื่องนี้จึงติดอยู่ในใจมาของตัวบิดามาโดยตลอดมาบัดนี้ตัวบิดาเองเชื่อว่า คงจะมีลมหายใจได้อีกไม่นานแล้ว จึงต้องการกล่าวขอโทษที่ได้เคยกระทำผิดไปอาจารย์เข้าไปก้มกราบแล้วตอบกลับว่าเรื่องนี้ท่านกลับลืมไป แล้วและไม่ได้ติดใจใดๆเลยท่านจึงเอามือมาลูบที่ศีรษะของอาจารย์แล้วอมยิ้มไม่พูดอะไรออกมาสักพักจึงให้คนไปตามพี่ชายและน้องสาวเข้ามาหาเมื่อทุกคนเดินทางมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วจึงเข้ามาพบท่านบิดาบิดาจึงกล่าวว่า ให้ทุกคนจงสามัคคีกันแล้วอวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญและช่วยกันดูแลมารดาให้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปด้วยแม้มารดาจะคอยกล่าวปลอบว่าเดี๋ยวก็หายเพราะหมอก็อยู่ห้องข้างๆนี้เองแต่ท่านบิดาก็กล่าวออกมาว่าตัวท่านรู้ดีว่าเป็นอย่างไรยาทั้งหลายในตอนนี้ก็ไม่สามารถช่วยอะไรท่านได้อีกแล้วแต่ก็ต้องทาน เพราะอยากให้ทุกๆคนสบายใจต่อมาพอตกตอนเย็นท่านก็อาการหนักขึ้นจนไม่สามารถพูดได้อีกแล้ว จากนั้นไม่นานท่านก็หลับตาลงแล้ว จากไปอย่างสงบจากนั้นในปราสาทอันใหญ่โตก็มีแต่เสียง ร่ำไห้โศกเศร้าหลังจากการจัดงานศพให้กับท่านบิดาอาจารย์ก็พบว่าท่านมารดายังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าไม่หายอาจารย์จึงให้น้องสาวหรือหลานมาอยู่เป็นเพื่อนพาท่านมารดาไปฟังธรรมตามอารามต่างๆเพื่อให้ใจท่านสงบลงถึงตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาที่ทุกคนจะได้พักผ่อนกันแล้วหลังมื้ออาหารเช้าค่อยมาฟังอาจารย์กันต่อจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนอนหลับ โดยสงบเช้าวันต่อมาหลังจากที่ทุกคนทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยก็เดินสำรวจหาอาหารแต่ก็ไม่พบสิ่งที่พอจะนำมาทานได้ทุกคนเลยเริ่มกังวลใจในขณะนั้นเองก็มีกลุ่มมคนแปลกหน้าเดินเข้ามาหาทุกคนคิดว่าเป็นสัจจาแต่กลับไม่ใช่คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มออกมาข้างหน้า หลังจากกระทำอัญชลีต่ออาจารย์แล้วกล่าวว่าพวกเขานั้นมาจากหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากป่านี้สัจจาได้เล่าให้ฟังว่าท่านอาจารย์และกลุ่มลูกศิษย์ได้เดินทางมาพักผ่อนบริเวณนี้แต่ไม่ได้นำเสบียงมาด้วย ซึ่งตนก็รู้ดีว่าในช่วงเวลานี้ผลไม้ส่วนใหญ่ในป่านี้นั้นยังไม่ได้เวลาเก็บ เขียวน่าจะหาของทานลำบากจึงชักชวนชาวบ้านนำอาหารมาให้ในที่นี้แม้จะพอทราบเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ว่า อยากจะฝึกเหล่าศิษย์ให้มีความอดทนต่อความยากลำบากแต่ตนกับชาวบ้านเป็นห่วงสุขภาพของท่านอาจารย์เนื่องด้วยสัจจาถือเป็นผู้มีบุญคุณกับชาวบ้านในละแวกนี้กันทุกหมู่บ้านเพราะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือทั้งการรักษาโรคจากการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือให้คำแนะนำในด้านการเพาะปลูกและอีกหลายอย่างแก่พวกตนมานานแล้ว พอทราบว่า ท่านอาจารย์เป็นผู้ที่สัจจาให้ความนับถือเป็นอย่างมากทุกคน จึงรีบพากันมาด้วยความเต็มใจขอให้อาจารย์รับ อาหารเหล่านี้ไว้ด้วยเถิดศิษย์ทุกคนเกิดความซาบซึ้งในน้ำใจของสัจจาและชาวบ้านท่านอาจารย์ จึงเอ่ยขึ้นมาว่าแม้ในป่านี้จะกันอาดารและหาอาหารยากแต่ใจของคนกลับไม่ได้หายากตามไปด้วยเลยจากนั้น ก็ยิ้มรับกับชาวบ้านแต่ก่อนที่ศิษย์ทุกคนจะลงมือทานอาหารท่านอาจารย์ก็เอ่ยว่าแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้ทานอาหารอย่างเต็มอิ่มในเมื่อวานตอนมื้อเย็นแต่พึงรู้จักประมาณตนให้บริโภคแต่พอดีเช่นการตักน้ำใส่กระบอกที่ควรเติมแค่เกือบเต็มไม่เช่นนั้น จะหกล้นออกมาไม่ได้ประโยชน์แล้ว อาจให้โทษกับร่างกายถ้าได้บริโภคมากจนเกินไปด้วยหลังจากทุก คนทานอาหารด้วยความสงบเรียบร้อยก็ล้างทำความสะอาดภาชนะแล้วส่งคืน ด้วยคำขอบคุณก็กล่าวอำลาต่อกันท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าในตอนกลางวันจะงดอาหารไปช่วงบ่ายจะออกเดินทางไปยังอานนท์สถูปเจดีย์ที่น่าจะไปถึงในช่วงพลบค่ำจากอาหารมื้อที่ทุกคนได้ทานอย่างอิ่มหนำนั้นจะเห็นว่ามาจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งฉะนั้นจงจำไว้ว่าอย่าได้ดูหมิ่นใครว่าเป็นเพียงแค่คนชั้นล่างแล้วเลือกคบหาสานสัมพันธ์กับเฉพาะคนในชนชั้นสำคัญ ที่เป็นคนใหญ่โตมีอำนาจบารมีเท่านั้นเปรียบได้กับศีรษะหากไม่มีคอกับบ่ารองรับก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้หรือตั้งแต่คอลง ไปถึงเท้าถ้าไม่มีศีรษะก็ไม่ถือว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ฉะนั้นต้องรู้จักการพึ่งพาอาศัยกันทุกระดับถึงจะอยู่ได้ โดยครบถ้วนสมบูรณ์คนชนชั้นล่างนั้น ถ้าเราไม่มองข้ามไปก็จะกลายมาเป็นกำลังสำคัญของคนใหญ่คนโตได้ด้วยเหตุนี้ทุกคน จึงควรปฏิบัติต่อกันด้วยไมตรีจิตที่ดีกับคนทุกชนชั้นถ้ารู้จักเห็นอกเห็นใจตัวเองมากเท่าใดก็จงเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากเท่านั้นจงพยายามละความคิดที่จะเอาเปรียบผู้อื่นและความเห็นแก่ตัวเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ชื่อว่าได้ดำเนินไปตามรอยพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว